สวัสดีครับ ชุมชนคนรักมีดเหน็บไทย วันนี้ผมมีมีดมาให้พี่ให้น้องได้ดูกันหนึ่งเล่มครับ นี่เป็นมีดกุละค่าครับ เป็นงานที่ลูกค้าสั่งทำครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่ให้น้องได้ดูหน้าตาของมีดเลยครับ นี่ครับ มีดกุละค่าขนาด 16 นิ้วครับ งานที่ลูกค้าสั่งทำครับ
ลูกสาวเฉยกลับคิดเลยว่าไม่กลัวกลับด่าทูลหัวรักผัวจนอยู่ผัวรู้จิต
เดี๋ยวผมจะให้พี่ให้น้องได้ดูหน้าตาภายนอกของมีดก่อนนะครับ สำหรับมีดเล่มนี้ไม่มีเสื้อเกาะครับ ด้าม ทำด้วยไม้พยุง ติดหมุดทองเหลืองดอกจันครับ 3 จุดขนาดใหญ่ครับ ส่วนท้ายด้าม อัดสแตนเลสสองข้าง ข้างละ 8 มิลครับ อัดหมุดทองเหลืองขนาดใหญ่ 2 จุดครับ ส่วนคอมีดก็เช่นกันครับ อัดสแตนเลสสองข้าง ข้างละ 8 มิลครับ อัดหมุดทองเหลืองขนาดใหญ่ 1 ตัวครับ สำหรับล็อก safety อัดด้วยสแตนเลสสองข้าง ข้างละ 1 มิลครับ ติดตาไก่ ด้านหลังของฝัก 2 จุดครับ อัดหมุดคู่ทองเหลืองตลอดแนวเช่นเคยครับ ส่วนปลายฝัก ติดตาไก่ 1 ตัวครับ หมุดทองเหลืองตลอดแนวเช่นเคยครับ ส่วนด้ามทำด้วยไม้พยุงครับ ส่วนฝัก ทำด้วยไม้มะลิครับ สวยงามครับ
คัดเลือกแม่ยายที่ไม่หมายภาษี
นี่คือหน้าตาภายนอกของมีด
แต่แม่ยายดีแม่ยายผมนี้ขอลากันทีเคยจนจากลา
กุละค่าขนาด16 นิ้ว ขึ้นรูปจากเหล็กบาโซ่เลื่อยยนต์ครับ
ถึงเวลาคราระทม
เดี๋ยวผมจะให้พี่ให้น้องได้ดูหน้าตาภายในของมีดนะครับ
เชื่อ
ก่อนถอด
จึง
ดึงเซฟออกก่อนครับ
เยื่อใจ ให้ตรง ว่าทับถม เกินความจริง โทษใคร
กุละค่าขนาด16 นิ้วครับ
มาลืม
ขึ้นรูปจากเหล็ก บาโซ่เลื่อยยนต์
ใส่พิง
หน้าตัดกว้าง 6.5 ซม.ครับ
นอนกาแฟ
สันหนา
ไข่ซ้อนใส่
5 มิลครับ ไล่เลียวปลาย
ทั้งยาสีฟันน้ำหอมน้ำมันเจ้าจัดเอาใจ จะไปทำงาน
เดี๋ยวผมจะให้พี่ให้น้องได้ดูภายในของมีดครับ
รองเท้า
ตีร่องเลือด2 เส้นครับ
เรียบกริบ
สำหรับมีดกุละค่า
งามน้ำไหลชวนให้
ติดโลโก้ตองเก้าครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของศาสตราวุธมีดไทย
ข้าวปลา
ทำขึ้นที่บ้านดอนบมหมู่ที่10ครับ
โอและยกโหล ยาดอง
สวยงามครับ ใช้งานปกติผมประกันให้1 ปีสำหรับมีดผมครับ
ผักน้องรักเจ้ารู้ผักบุ้งถั่วพูชิมเต้าเจี้ยว
เป็นมีดหน้าขาวครับ เป็นงานลูกค้าสั่งทำ
ชื่นกมล แสนสำราญกล่อมลูก
ชุบด้วยน้ำมันเครื่องครับ
ร้องเพลงขับ วิเวกวา
ตีร้อน
ทองกวาวเนื้อเพลงเก่ามานานบัวตูมบัวบาน ให้ลูกนอนพอลูกหลับ ขยับจูบลูกแล้วนอนบนฟูกเคียงสมอน
16 นิ้วครับ กุละค่า
ที่มาเดือดร้อนเพราะคนปากคัน
หากท่านใดสนใจมีดใหญ่มีดกุละค่า16 18 ถึง20
นาคบ
ผมทำได้ทุกรุ่นครับ อันนี้ลูกค้าสั่ง16 นิ้วครับ
สวรรค์ คงลงอาญา พระจงช่วยสา ให้บาปสิ้นทีให้น้องปราณีเรียกกลับเคหา นี่ผัวร่อนเร่แสนเวทนา จาก
งานมีดหน้าขาวครับ
น้ำตาน้องกินก็ไม่ได้
สำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากผมมีมีดแค่เล่มเดียว ซึ่งเป็นงานลูกค้าสั่งทำ ผมทำเสร็จผมก็เลยเอามารีวิวให้พี่ให้น้องได้ดูครับ ก่อนที่ผมจะส่งครับ สำหรับมีดเล่มนี้พรุ่งนี้พร้อมที่จะเดินทางครับ สวยงามครับฝักไม้มะลิ ด้ามไม้พยุงครับ ติดหมุดดอกจันครับ3จุด งานไม่ได้ทำสีนะครับ เป็นธรรมชาติของไม้เลยครับ เล่นหมุดคู่ตลอดแนวครับ หากท่านใดสนใจมีดใหญ่ๆแบบนี้หรือว่ามีดเล็ก เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ